วันนี้เรามาติดตามดู จากการที่เราได้เห็น ชาวนาลุงซึ่ง ได้สร้าง เครื่องนวัตกรรมใหม่แบบง่ายๆมาใช้ ปลูกข้าวแทนคนที่เราได้เห็นไป ซึ่งผ่านไปได้ประมาณ5วัน เราก็เห็น ผืนนากว้าง ที่ หว่านข้าว ไป 5 วันที่ผ่านมา เราก็จะเห็นท้องนาน้ำเริ่มแห้งนะเขาเรียกหว่านข้าวชนิดเรียกว่าหว่านข้าวผง เราก็เริ่มเห็น ในผืนนามีรอยรถ นวัตกรรมที่ เอาข้าวใส่แล้วก็ หมุนล้อนะไปแล้วก็ข้าวก็ ตกลงเป็นตาม ทุ่งนาเป็นแถวเป็นแถวไป ซึ่งก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลเริ่มออก เป็นต้นเล็กๆเขียวๆนะ เริ่มออกเป็น สีเหลืองๆเขียวๆเล็กๆนะ อันนี้ผ่านไปได้5 วัน เราก็จะเห็นว่า มันก็ขึ้นเป็นแถวเป็นแถว ซึ่ง ใช้เวลา หว่านข้าวหรือว่าปลูกข้าวแบบใหม่เนี่ยโดยใช้รถ ขับรถแบบว่าหรือว่าใช้คน ดันรถไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้เวลาแค่4 ชั่วโมงเสร็จๆซึ่ง บนท้องนาที่กว้างใหญ่ เราก็จะเห็นว่าเริ่ม ออกผล เล็กๆขึ้นมาแล้วนะ ซึ่งต่อไปก็จะขึ้นอยู่กับน้ำด้วยนะถ้าเราปล่อยน้ำเข้ามาในอีกประมาณสัก ครึ่งเดือนหรือว่า1เดือนครึ่งเดือนนะ กล้าข้าวก็จะ เริ่มขึ้นเขียวขจีนะแต่ตอนนี้เราก็จากการสอบถามลุงคนที่ ทำเครื่องนวัตกรรมปลูกข้าว ลุงก็เล่าให้ฟังว่า ก็ ส่งผลให้มีความพออกพอใจชื่นใจ เพราะว่าลงมือกับการ สร้างอุปกรณ์ง่ายๆนะใช้ท่อประปา PVC แค่ 700-800 นะแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ก็หมดไปพันกว่า 1,500 กว่าบาทหรือ 1,800 บาทนะ แต่เมื่อวานแล้วนี่ ทำให้ช่วยประหยัดในการจ้างคนมาปลูกนาไป ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทเห็นแกเล่าบอกว่า ปลูกนาครั้งนี้ก็ จ้างคนมา ประมาณวันหรือ2วันวันหนึ่งก็ประมาณ 5,000 ถ้า2วันก็ประมาณ10,000 กว่าบาท เมื่อก่อนถ้าปลูกข้าวแบบ โบราณมาก็คือว่าต้องใช้ดำนาก่อนจะดำนาต้องหว่านข้าวกล้าก่อน เฉพาะจ้างคนไปหว่านข้าวกล้าเนี่ยแล้วก็เฉพาะคนไปถอนกล้า ก็ตกประมาณวันละ 4,500 หรือวัน 5,000 ปลูกก็วัน 5,000 รวมแล้วนี่เฉพาะ ถอนกล้าแล้วก็ปลูกข้าวในนานี่ 2-3 วันนี้ก็ประมาณ 15,000 16,000 นะ แต่พอ ลองมาใช้นวัตกรรมใหม่ๆที่ ในคลิปที่แล้วที่เราได้ลงให้ดู ก็จ้างคนมาช่วยดันแค่400 บาท แล้วก็ ผลิตรถ นวัตกรรมใหม่นี่ก็แค่ประมาณ 1,500 หรือ 1,800 บาท รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ ทั้งหมดเนี่ยใช้จ่ายแค่ประมาณ 2,000 บาท ลดไปเยอะเลยนะจาก 15,000 16,000 นะใช้เหลือแค่ 2,000 กว่าบาท ก็แสดงว่าประหยัดไปเกือบ 12,000 กว่าบาท ก็ถือว่าประหยัดเยอะมากนะ ซึ่งตอนนี้ เราก็เห็นผลงานว่าข้าว กล้าที่หว่านไปได้5 วัน 6 วันนี้ก็เริ่ม ออกผลทีละนิดทีละน้อยแล้วนะ ซึ่งก็สร้างความสุขใจหรือว่าความพึงพอใจ ให้กับเจ้าของนามาก เพราะว่ามันได้ช่วยประหยัดต้นทุน ในการปลูกข้าว ได้มาก สอบถามว่าเมื่อปีกายได้ข้าวเยอะไหม เจ้าของ ผู้ผลิตนวัตกรรมใหม่แบบง่ายๆนี่ก็บอกว่าก็ได้ข้าวเยอะเหมือนเดิมนะ แล้วก็เทียบกันกับเมื่อหลายๆปีที่ผ่านมานี่พอใช้นวัตกรรมใหม่แบบนี้นี่ ก็ทำให้ประหยัดไปเยอะนะแล้วก็ได้กำไร คือไม่ต้องจ้างคน ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายนะจ้างคนทั้ง ถอนกล้าข้าวแล้วก็หว่านปลูกข้าวนะดำนาปลูกข้าวนะ ไปประมาณ12,000 หรือ 13,000 นะ ก็ถือว่า เป็นนวัตกรรมใหม่ง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะ ถ้าเราเจอทางตันเราไปต่อเราก็ทำได้แต่ว่าถ้าเจอทางตันไปต่อแล้วคิดทำต่าง ก็แค่คิดต่างนิดเดียวก็แก้ปัญหาได้หมดเพราะฉะนั้น เรา ลองมา คิด ต่าง ความแตกต่างนั้นก็จะทำให้เรา สามารถ ประหยัด ต้นทุนในการผลิตหรือการปลูกข้าวได้อย่างมากมายนะ ก็ถือว่าน่าชื่นชมลุง ชาวนาคนนี้นะ ก็คือลุงเหนียมนะ ลุงเหนียม ซึ่งแก ปกติก็คือมีพื้นฐานการเป็นช่างสร้างบ้านปลูกบ้านนะก็มีแนวคิด มา เอาท่อเอาอะไรมาผลิตนะเพียงแค่ใส่ล้อรถยนต์ไปล้อรถจักรยานไปแค่2ล้อนะก็ ทำให้มันวิ่งได้เหมือน <coughs> รถจักรยานนะ อันนี้ก็สร้างคุณค่า ให้กับการทำนาปีนี้ได้อย่างมากมายนะ